สวัสดีได้อจ้ะตุ๊กตาพาฝันค่ะ นี่คลิปเอ้ยนภาเอเตอร์ค่ะ มาค่ะ เอ้ยนภามา ดื่มกาแฟดำกับไอ้ตุ๊กตาพาฝันค่ะ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ้ยเนาะค่ะเนาะ ภาษาญ้อบ้านเอ้ยค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับไอ้ตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า มาค่ะ อันนี้ก็หูบกาแฟค่ะ พาหูบกาแฟ หอมหอมเลยจ้ะ หน้าก็เลี่ยมหม่องๆอยู่นะคะเนอะ บ่ได้จับ เพราะว่าทาอัน เนี่ยค่ะ ทาอันว่านหางจระเข้ แล้วนะ ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง แล้วมาต้มกาแฟ แล้วมานั่งคุยกันเนาะค่ะเนาะ ก็ต่างอันได้เบิ่งอันเอ้ยกินกาแฟให้เบิ่ง แล้วก็พาฮ้อง พาอันคุยกันตามภาษาสไตล์เอ้ยนี่บ่ค่ะ เอา คำว่าน่ะไปนั่งอยู่ซื่อๆ เพิ่นบ่เอ็ด แต่เพิ่นคือเหิงไปเสียครึ่งชั่วโมง เอ้ยก็เลยว่า เอ้า มาต้มกาแฟแล้วก็นั่งคุยกันนำค่ะ แป๊บเดียวก็จักหน่อยก็ไปล้างหน้าออกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปทาครีม หน้าก็จะ หน้าก็สิเป็นสีตึงๆ นะคะ แต่ก็บ่ตึงเยอะเด้อค่ะ นี่ อันนี้ก็เอ้ยก็ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ การทำแบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็หอมๆ จ้ะ อันนี้ก็พูดเลยนะไปอัน ไปหมักหน้าเนาะค่ะเนาะหมักหน้าหรือว่าอันดูแลหน้าแบบธรรมชาติก็ลองไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลองไปเอ็ดเบิ่งคือเอ้ยเอ็ดเมื่อกี้นี่ มันก็บ่ได้บ่ได้ยากเลยค่ะ แต่ว่าบางเอ้ยก็บ่รู้ว่าบางคนเพิ่นแพ้หรือบ่เด้อเอ้ยอัน เอ้ยบ่รู้จักเด้อค่ะเด้ออันนี้แต่ว่าของเฉพาะ กรณีของเอ้ย Tutaphafan นี่บ่ได้มีแพ้ค่ะ เอ้ยก็เลยทำแบบนี้ แต่ว่าถ้าแพ้ก็ ก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อเด้อค่ะว่าคนแพ้ต้นอัน อะโลเวรานี่อัน ว่านหางจระเข้นี่เอ้ยก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อ แต่ บางเทื่อก็อาจสิมีเนาะค่ะเนาะมันก็ต้องมีนะเอ้ยว่ามันก็ต้องมี คิดว่ามันต้องมีแหละค่ะแต่ว่าเราบ่อัน เราบ่ได้ยินข่าวซี้ค่ะ หรือว่าสิเหลอพ่อแม่พี่น้องว่าสิเหลอ เอ้ยเพิ่นบ่เคยได้ยินจักเทื่อว่าคนแพ้ต้นว่านหาง ว่านหางจระเข้นี่ อันนี้ก็แบบสไตล์แม่บ้านเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ ถ้าว่าพูดแล้วแพ้ก็อย่าไปทำเด้อค่ะถ้าว่ารู้ตัวว่าแพ้ก็อย่าไป อย่าไปเอ็ดอันคือเอ้ยพาทำนี่ก็บ่ทำเด้ อันนี้สำหรับกรณีคนที่บ่มีอาการแพ้ด้วยจ้ะเด้อแล้วก็ เคยทำมาแล้วสินี่นะ ก็ต้องบอกกันเนาะค่ะจักหน่อยเพราะว่าไปเอ็ดแล้วหน้า บวมปานกระดงเพราะว่าอัน มากดอันคอมเมนต์หาเอ้ยเพราะว่าอันเป็นเพราะเจ้านี่แหละเพราะว่า <laughs> สวยเอ้ยอีกเด้เนาะค่ะเนาะอันนี้เว้าตรงๆแม่นบ่ <laughs> เอาแต่เอ้ยบ่ได้เป็นบ่ได้แพ้เนาะค่ะเอ้ยบ่ได้เป็นแพ้เป็นเตอเอ้ยก็เลยทำแบบนี้ แล้วพอเอ้ยเคยทำมาอันประจำอยู่ค่ะ บ่ถึงกับอัน บ่อยแต่ว่าต่อปีเนี่ยเอ้ยก็ทำไปอัน อันนี้ก็เท่าเหลือสงกรานต์นี่ก็ไปอีกห้าหกเทื่อพุ่นเด้อค่ะเพื่อนนำเพื่อนนำหมดก็ได้ เพิ่นก็เอามาเฮอดีอยู่ค่ะเอ้ยฮักกันก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ อันนี้ค่ะก็พากัน พานั่งกินกาแฟฆ่าเวลาเนาะค่ะเนาะมาวันนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะเจอกันคลิปหน้าได้จ้า หลังครึ่งชั่วโมงเอ้ยก็น่ะไปล้างมันออกค่ะเท่านั้นล่ะ สวัสดีค่ะ